ว้าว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 นึกว่านายแบบนางแบบมืออาชีพที่ไหน พอมองเข้าไปใกล้ๆ อ่ะ นี่น้องๆ The Star 10มาเปิดซิงถ่ายแฟชั่นให้กับนิตยสารสุดสัปดาห์นี่นา จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสวยหล่อกันจนแทบจำไม่ได้เลยนะคะ
อ้าวเป็นทีมแก๊งสเตอร์
แก๊งสเตอร์ครับ
ใช่ไหมน้องมุก
ค่ะ
สำหรับพวกเราแก๊งสเตอร์น่าจะเป็นคนที่แบบมารวมกันเพราะว่ามีจุดที่เราชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ครับ
ก็โอเคนะคะก็แล้วก็รู้สึกได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบตัวเองไม่เคยใส่ด้วยค่ะ ปกติก็ไม่เคยใส่เอวลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบตกใจพุงตัวเองนิดนึงแต่ก็โอเคได้นะ
แต่ว่าก็สนุกมากครับ เพราะว่าพี่ๆเขาคอยดูว่ามุมนี้คนนี้ดีแล้วคนนี้ดีแล้วก็จะมีคอยให้คำแนะนำครับ
แหมบอกว่ามือใหม่กัน แต่เห็นท่าโพสแต่ละคนแล้วไม่ธรรมดานะคะ เรียกว่าไม่มีใครยอมใคร โพสสู้กันสุดฤทธิ์ชนิดมีเมาส์มอยให้ฟังกันด้วย
ถ้าเมานี่ต้องเป็นน้องมุกครับ เพราะท่าแต่ละท่าของน้องมุกนี่ไม่ธรรมดากัง
มีเมาส์อ่ะมีวิดพื้นก่อนใส่ชุดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือแบบวิดสดตอนนี้เลยอ่ะ <laughs> คืออะไร
ไม่น่าไปบอกเขา หลังจากนี้จะมีผลงานอีกเยอะแยะครับผมก็ขอให้ช่วยติดตามด้วยนะครับ
ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับผม